โยมนั่งสมาธินะ ฝึกสมาธิ หนูน้อยทำสมาธิเป็นหรือเปล่า กำหนดนึกในใจก็ได้ ท่องในใจพุทโธพุทโธก็ได้ ถ้าเรา กำหนดรู้ลมแล้วมันมีอาการที่ว่าบังบังคับลมหายใจ นะสับสนไปอย่างนี้เราก็นึกคำภาวนาในใจ นะพุทโธพุทโธ คือความหมายสมาธินี่แปลว่าความตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่เป็นสัมมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นชอบ คือไม่ไม่ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น เขาบอกว่า อย่างเสือจะไปจับกวางกินเป็นอาหารก็ตั้งใจมั่นเหมือนกันแต่ว่าเป็นการเบียดเบียน หนูจะ แมวจะจับหนูก็เหมือนกัน ทำลายชีวิตเขา อันนั้นก็ตั้งใจมั่นอยู่ แต่ไม่ชอบเป็นการเบียดเบียน ความตั้งใจมั่นของพระพุทธเจ้าที่สอน ให้เราเห็นความจริงเรียกว่าอริยสัจสี่ ซึ่ง อริยสัจสี่นี้มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่เราเป็นเด็ก เรามีความวิตกกังวล ในการเรียนในการสอบ จะมีในบางครั้งเห็นว่าจะสอบ ไล่ขึ้นมาแล้วก็นอนไม่หลับก็มี อย่างนี้เป็นต้นจิตมันก็ ตื่นตัว กลัวที่จะ สอบไม่ได้ มันก็เป็นทุกข์เกิดขึ้นมานั่นเองอะ ที่ถ้าเราฝึก จิตของเราให้มี สมาธิ สำหรับเด็กก็เอาไปใช้ในการศึกษาเราเรียนได้ แต่ถ้าเรา ไปเล่นเกมมากเกินไปก็จะเสีย การเรียนสมาธิเราจะไม่ตั้งมั่นการเรียนเราก็ไปห่วงเล่นอีก ก็ทำให้เสีย การจำการเรียนรู้ในปัจจุบัน นั้นสมาธิความตั้งใจมั่นนี้ ก็ต้องฝึกกันตั้งแต่เป็นเด็กๆขึ้นมา งั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูด้วย บางทีพ่อแม่ผู้ปกครองก็ชอบที่จะเล่นเกม นะก็ไม่มีเวลาให้ลูกเพราะติดเกม เมื่อติดเกมก็เอา เครื่องมือสื่อสารเอาโทรศัพท์เอา iPad ให้ลูกเครื่องนึง ลูกจะได้มาประกวนเราลูกก็เลยไปติดต่อไปอีก นี่เป็นการเสพติด ในยุคสมัยใหม่ เหมือนกับพ่อที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็ทำให้ลูกนั้นติดไปด้วย อันนี้ก็เป็นการ ติดในเรื่องของเทคโนโลยีมันต้องระมัดระวังผู้ปกครองนี่ต้องให้เวลา กับลูกหลาน ต้องใส่ใจให้เขามีความ ตั้งมั่นในใจที่จะเรียนรู้ ในการศึกษา หรือว่าโตมาแล้วเราเราเรียนจบแล้วทำงานก็ตามเราก็ต้องมีความ ตั้งใจมั่นให้ดี นะจิตของเราเองนี่มีคุณค่ามากที่สุดละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำจิตของเราให้มันมืดมนนั่นก็คือความหลง นั่นเองนะ มันเราจะต้องมีความเมตตาต่อตัวเอง เมตตาคือความรัก แผ่เมตตาให้กับตัวเองให้ตัวเองมีความสุขใจสบายใจ ฉะนั้นจิตของเรานี่เราต้องรักษาให้ดีที่สุดเลย เพราะเป็นของมีคุณค่ามากอย่าให้ความโลภความโกรธ ความหลงนั่นน่ะมันมาครอบงำได้มากจนเกินไป จนจิตใจเรามาเกิดความทุกข์ขึ้นมาอย่างนั้นแสดงว่าตัว ตัณหาอุปทานมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่เราไม่ได้ระมัดระวัง เมื่อ จิตของเรานั้นไม่มีปัญญาอย่างนี้เกิดความพลัดพรากไปจากของรักของชอบใจก็ตามเกิดโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นกับร่างกายร่างกายนี้แหละเป็นของรักของชอบใจของเรามากกว่าสิ่งอื่นใด แต่ร่างกายนี้เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่ได้เตรียมเตรียมตัวไว้ จิตเราจะยอมรับไม่ได้ยอมรับความเสื่อมไม่ได้ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ยิ่งเราเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเนี่ย บางคนนะก็เห็นว่าลูกจากไป เราก็เป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส เมื่อสัจธรรมความจริงปรากฏขึ้นเพราะทุกอย่างนั้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกรรม เราก็ต้องมาฝึกพิจารณาให้มันเข้าใจถึงสภาวะความเป็นจริงของความเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป ตามท่านพระอัญญาโกณฑัญญะที่เห็นสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป เป็นธรรมดาไอ้ตรงธรรมดาเนี่ยเห็นไหมว่าง่ายๆนะ แต่ว่าจิตของเรามันจะฝืนกับธรรมชาติธรรมดา ไม่ยอมรับ ถ้าเราไม่ยอมรับ คนเป็นทุกข์ก็คือเรา เออร่างกายนี้ใครจะมายึดมั่นถือมั่นเขายังไงเขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้ตามเราเลย เราจะรักเขายังไงเขาก็ไม่ตามเราแล้วเขาเสื่อมไปตามสภาพของเขา ทุกการทุกเวลาอยู่เสมอละทุกลมหายใจเข้าลมหายใจออกงั้นการกำหนดรู้ลมหายใจนี่มันจะเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งเราฝึกให้จิตของเราอยู่อารมณ์เดียวคือสมถะความสงบ เมื่อสงบดีแล้วก็พิจารณาเข้ามา ถึงความเปลี่ยนแปลงทุกลมหายใจเข้าออกนี้แหละ สิ่งที่เรามีอยู่ทุกอย่าง เพราะมีลม ถ้าลมหายใจมันไม่มีแล้ว อะไรก็ไม่มีแล้ว มันไม่มีอะไรเป็นของเรา อย่างเห็นได้ชัด สำหรับคนที่หมดลมหายใจแล้ว ลมหายใจนี้ก็มีคุณค่ามากทีเดียว ถ้าเป็นวาระสุดท้ายเราจะต่อลมหายใจ เราก็จะต้องเอาเงินเอาทองเท่าไหร่ไปซื้อมา เราก็ยอมนะ แต่นี่มันไม่ได้ ธรรมชาติธรรมดานะ อะไรหลายคนในโลกก็ เสกสรรขึ้นมาได้ทั้งนั้นเห็นว่าทองคำมีค่ามากก็สร้าง ตัวอาคารสร้างโรงแรมเป็นทองคำก็ได้ หรือว่าจะประดิษฐ์อะไรมาเป็นทองคำก็ได้ เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวหน้ากากทองคำของอินเดียก็มีแล้ว เป็นเกือบ สองแสน บาทอย่างนี้ก็ทำได้ เพื่อให้สมฐานะเขาเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่า ยิ่งทำไปแล้วมันจะยิ่งยึดติดอยู่ในร่างกายขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าร่างกายนี้มันก็เสื่อมไปตามกาลตามเวลา เพราะฉะนั้นในวันเข้าพรรษาอย่างนี้แหละ เราก็มาทำบุญกัน ก็คือบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ตั้งใจว่า วันนี้มันเข้าพรรษาละ เราจะตั้งใจสร้างความดี ทุกวัน เช่นเราจะสวดมนต์ภาวนาเช้าหรือเย็น หรือคนมีกำลังมากก็ทำภาวนาสวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็น จะนั่งสมาธิสิบห้านาทีสำหรับเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็อาจจะเพิ่มเวลาขึ้นมาปฏิบัติ ให้เข้มข้นขึ้นมา หรือวันธรรมดาก็มีศีลห้า ในวันพระ หรือถ้าจะเป็นวันหยุดสักวันหนึ่ง เราจะมาทำบุญแล้วก็สมาทานศีลแปดในใจของเราก็ได้ สมาทานต่อหน้าพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระพุทธรูปนี้ ว่าเราก็จะมี ตั้งใจรักษาศีลแปดก็เป็นศีลละ ตั้งใจรักษาศีลห้าก็เป็นศีลห้าในตัวแล้ว ศีลก็ย่อมจะมารักษาเรา อย่างนี้เราก็ตั้งใจอธิษฐานกันตลอดพรรษาเหมือนกับพระท่าน ที่จะปฏิบัตินี่แหละ ท่านจะสมาทาน ถือธุดงควัตร ฉัน หนเดียว ฉันในบาตร ฉันภาชนะเดียว หรือว่าฉันอาสนะเดียว ถ้าท่านลุกจากที่นั่งไปแล้วก็จะไม่รับอะไรอีกเลย หรือว่าบิณฑบาตมาได้น้อยได้มากก็จะฉันแค่นั้น อันนี้มันได้รสได้ชาติดีเหมือนกันนะ การสมาทานธุดงควัตรเนี่ย ซึ่งอาตมาก็เคยธุดงค์มา ถ้าหน้าฝนอย่างนี้ ถ้า ญาติโยมเขาก็ตีตีห้าครึ่งเขาจะออกจากบ้านแล้วไปทำนานะ ถ้าวันนั้นไปทำนา เราก็รู้ชะตาชีวิตของเราลิขิตมาทดทายได้เลยว่า อาหารที่โยมใส่บาตรสายที่ใส่ บาตรที่มากที่สุดจะเหลือน้อยลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะใส่อะไรน้อยๆ บางทีจะมีข้าวเหนียวมาหนึ่งปั้นมีขนมมาหนึ่งชิ้น เพราะเราเป็นพระบวชใหม่ เราก็อยู่องค์ท้ายๆนู่นน่ะองค์ที่ยี่สิบ แล้วก็มีพระเถระองค์หนึ่งท่านจะใบ้หวยเก่ง ไปเอ๊ะท่านใบ้หวยอะไรท่านกระซิบกระซาบกับโยม ท่านก็นับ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  ถึงเวลาอาตมาไปบิณฑตรงนั้นเขาก็โยมก็ใส่บาตร ห่อ ขนมเอ่อขนมบ้างอาหารบ้าง คือท่านสงสารพระน้อยๆนั่งบิณฑบาตอยู่ด้านหลังกลัวจะไม่ได้อะไรเพราะท่านเคยมาเปิดดูบาตรของอาตมา เอ้า ข้าวก็มีแค่กำปั้นเล็กๆเองเพราะฉันมากไม่ได้มันจะไม่ย่อยข้าวเหนียวเนี่ย เสร็จแล้ว มี ข้าว มีอาหารอยู่ห่อนึงมีขนมอยู่หน่อยนึงท่านโอ้มันจะฉันได้ยังไงเพราะ องค์ของท่านนั้นท่านฉันเก่งมากเลยนะ บาตรใหญ่ๆโตๆเนี่ย ขนมจีน เสมอขอบบาตรนะบาตรประมาณเก้านิ้วเนี่ยฉันท่านฉันหมด ท่านร่างกายเรียกว่าถังน้ำมันท่านกระเพาะอาหารย่อยดีจริงๆ แล้วก็ทำงานเก่งจริงๆด้วยเป็นมือทำงาน มือขวาของหลวงปู่ชาที่ทำงานเลยเป็นผู้เลิศเลยแหละทำได้ทั้งวัน ตั้งแต่ฉันเสร็จไปถึงค่ำ เพราะว่าอะไรท่านมีกำลังมาก รับประทานอาหารได้มาก นั่นเองเน้นเราทานน้อยๆสมทานตัวเล็กๆด้วยน้ำหนักสี่สิบห้าโล ฉันอาหารกันน้อยๆจะเอาแรงที่ไหนมาท่านก็สงสาร ก็บอกใบ้ญาติโยมทุกวันทุกวัน ที่แรกก็ตมาก็เอ๊ะท่านทำอะไร ต่อมาก็รู้ว่าท่านไปบอกโยมให้ใส่บาตรเรา มันก็ไม่ดีเมื่อเรารับมาแล้วเราก็จะไม่ฉันอีก นี่คือเป็นการถือธุดงควัตรในข้ออะไรว่าฉันเฉพาะโยมที่ใส่บาตร ถ้าอาหารที่โยมนำมาในวัดแล้วส่วนมากเป็นอาหารประณีตเราก็จะไม่ฉันที่ธุดงค์ข้อหนึ่ง เป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจ หรือว่าเราจะ เนสชิกไม่นอนทุก วันพระขึ้นแปดค่ำแรมแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบสี่ค่ำก็ไม่นอน ปฏิบัติถือเนสชิกกันนะภาวนาปฏิบัติกัน อย่างนี้มันก็ มีกำลังจิตมีกำลังอย่างเมื่อคืนนี้กับพระที่ท่านบวชใหม่ นะนำโดยพระบอสนี่ พระบอสนี่ใช้ได้ทีเดียว ทั้งจะบวชได้พรรษาสองพรรษาแล้วก็ เป็นผู้นำพระใหม่ปฏิบัติไม่นอนกันทั้งคืนเมื่อคืนนี้มีประมาณสิบกว่ารูปนะ ไม่นอน แล้วก็เป็นอัศจรรย์เหมือนกันบางครั้งเนี่ย พระที่ท่านไม่นอนเนี่ยอย่างท่านพระอาจารย์นุสิทธิ์ท่านไม่นอนพรรษาที่แล้วโน้น ท่านมองไปที่อาสนะท่านบอกเห็นพระสงฆ์เนี่ยนั่งกันเต็มไปหมดเลย นี่มันเหมือนกับว่า เทวดาหรือพระที่ท่านเคยเนสชิกมาแล้วตายไปแล้วเป็นเทวดา เห็นพระวัดมาบจันเนสชิกท่านก็มาด้วย ท่านก็สมาทานท่านด้วยในพรรษาท่านก็มานั่งสมาธิด้วยนะนี่เป็นอัศจรรย์เหมือนกันนะเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันก็เกิดขึ้น ผู้ที่รู้ก็จะรู้จะเห็นได้ ด้วย ตนเองเหมือนกันฉะนั้นเมื่อเราสมทานเรื่องความดี ในพรรษานี้เรียกว่าเทวดาทั้งหลายก็อนุโมทนา สาธุในความดี ซึ่งการอนุโมทนาสาธุนี่มันก็มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนมาถึงหลวงปู่มั่นนี่แหละ เมื่อประชาชน ชาวเขานะ ทำบุญแล้วเขาก็สาธุยกมือท่วมหัวเลยนะ ตกกลางคืน เทวดาก็มาบอกว่าได้ยินเสียงสาธุเนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นมา หลวงปู่มั่นก็บอกโอ้ประชาชนชาวเขานั่นก็ทำบุญเขายกมือสาธุท่วมหัว จนดูแล้วก็ตลกตลกอยู่ท่านบอกอย่างนั้น แต่ว่าเทวดาก็บอกเขาก็ได้ยินเสียงสาธุนะเขาอนุโมทนาสาธุตามไปด้วย นี่ ไปสะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงเทวโลกพรหมโลกก็ได้ ในความดีเพราะฉะนั้นในพรรษาให้เราตั้งใจพิจารณาเถอะ อันนี้เกิดขึ้นจากคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นน่ะที่ท่านได้สร้างมาเสียสละอวัยวะเสียสละชีวิต เลือดเนื้อ เพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลายแล้วเราเนี่ยเป็นสาวกของท่าน บทสวดมนต์ก็บอกว่าเรามอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระนะเราเห็นไหมเรามีเจ้านายเจ้านายสั่งอะไรเราก็ต้องทำมันนั้นน่ะ เจ้านายมีอิสระเหนือเราหมดเลยยิ่งยุคนี้ไม่ทำตามเจ้านายถูกปลดออกไปมันไม่มีงานทำละ เจ้าก็ยิ่งเอาใจเจ้านายเอาไว้อีก จะเป็นข้าราชการก็เหมือนกันไม่เอาใจเจ้านายยศถาตำแหน่งอะไรไม่ขึ้นหรอก เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยมอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าละ ผู้ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณมีพระบริสุทธิคุณมีจิตที่บริสุทธิ์ เป็นพระอรหันต์เราก็จะเป็น ผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ตามท่านไปทีละน้อยแม้ว่าเราจะมีครอบมีครัวก็ตามนะ แต่เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ซึ่งธรรมะ สำหรับฆราวาสธรรมคือมีสัจจะจริงใจต่อกันมีความข่มใจเอาไว้ในเมื่อมีอารมณ์ มีขันติอดทนอดกลั้นทุกสิ่งสารพัดอย่าง มีการเสียสละแบ่งปันอย่างเช่นพวกเราก็ได้มาทำบุญทำทานนี้ ถวายต่อพระสงฆ์หรือเราช่วยเหลือในสังคมเรามีวิชาความรู้เราก็ให้คนอื่นด้วยวิชาความรู้ด้วยสติด้วยปัญญา มันก็เกิดบุญเกิดกุศลหรือการขวนขวาย ทำบุญวันนี้ก็หลายท่านก็ช่วยกันขวนขวาย มีญาติโยมมาใส่บาตรช่วยกันถ่ายข้าวเออมีช่วยกันถ่ายอาหารช่วยกันจัดช่วยกันเก็บ มีผู้ที่เสียสละอย่างนี้แหละองค์กรที่อยู่นั้นก็ เป็นไปได้เกิดความสะดวกหรือว่าเมื่อเสร็จก็ รับประทานข้าวแล้วก็ช่วยกันล้างจานล้างสถานที่อีกก็เป็นบุญทำใจให้สบาย ล้างภายนอกก็คือล้างภายในล้างจิตใจของเราให้ผ่องใสเราก็ต้องมาฝึกเด็กให้มีความเสียสละช่วยเหลือในสังคมมาที่วัดก็เป็นการฝึกหัดปฏิบัติละ ความรู้สึกที่เป็นตัวเราของเราลงสักชั่วระยะหนึ่ง เมื่อเราทำไปบ่อยๆเข้าเกิดความเคยชินใจก็สบาย ทำแล้วสบายอกสบายใจใจก็ผ่องใส ใจผ่องใสแล้วก็เสริมขึ้นมาละศีลสมบูรณ์แล้วสมาธิจะพัฒนาขึ้นมาถ้าเราทำสมาธิได้ก็จะเกิดความสุขเกิดความสงบจิตใจจะว่างจากความยึดถือสักชั่วคราวก็ตาม ต่อไปเราจะพิจารณาแล้วจะค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นตามธรรมะอันลึกซึ้งที่ท่านพระญาโกณฑัญญะเห็นเนี่ย นะสมัยพุทธกาลฟังธรรมแล้วก็เห็นธรรมะได้ สมัยนี้จะได้ไหมได้เหมือนกันถ้าวาสนาบารมีของเรามันเต็มแล้ว แต่ถ้าไม่เต็มต้องเข้าใจกันว่าต้องสร้างสมอบรมก่อน เพราะท่านพระญาโกณฑัญญะไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วมาฟังธรรมแล้วก็เห็นเลย ท่านบำเพ็ญปฏิบัติอีกหลายสิบปีนะตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะยังเด็กอยู่นะ กว่าท่านจะออกบวชก็ยี่สิบเก้าตรัสรู้สามสิบห้าแสดงว่าในช่วงสามสิบห้าปี ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเร่งปฏิบัติภาวนาอยู่ได้ฌานได้สมาบัติเป็น จิตใจพร้อมที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมนะขนาดชาติสุดท้ายของท่านเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยถ้าอยากจะรู้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องฝึกเอาจริงเอาจังเป็นการเป็นงานของเราการงานทางโลก เอาไว้เลี้ยงตัวเราเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงบุตรหลาน แล้วก็ต้องมีเวลาสำหรับเราที่จะฝึกสมาธิ ฝึกจิตพัฒนาให้เป็นอาหารใจของเราเพื่อจะจะรู้เห็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ถ้ามีวาสนาบารมีอาจจะได้ในพรรษานี้ก็ได้นะให้ตั้งใจความดีเพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น โดยเฉพาะความโกรธเนี่ยมันก็โกรธกันบ่อยๆละ ถ้าโกรธกันเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งหลวงพ่อชาบอกเราเอาก้อนหินเล็กๆหรือลูกแก้วก็ได้เอาไปใส่ในกระป๋องไว้ แล้วก็คอยนับดูว่าเจ็ดวันผ่านไปมันเท่าไหร่ สิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบแปดวันมันจำนวนมากไหมหรือลดลงมานะเราก็จะได้สติขึ้นมาว่าเอาโกรธมากเกินไปแล้วนะ ถ้าโกรธก็เดินออกไปหนีไปอย่าไปว่าอย่าไปด่าอย่าไปท่องอย่าไปบ่นอะไรให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ให้จิตมันเยือกเย็นเอาไว้เห็นไหมเวลาร้อนๆเราก็ต้องการน้ำเย็น หรืออาบน้ำให้มันเย็นจิตเย็นใจขึ้นมาเพราะอะไรเพราะจะได้ปรับสภาพร่างกายอุณหภูมิเมื่อจิตมันร้อนมันก็เหมือนเดียวกันอะ อย่างเดียวกันเราจะปรับจิตให้เย็นเราก็ต้องใช้ความเย็นๆก็คือความเมตตา กรุณาทำจิตของเราให้มันเย็นเปลี่ยนสภาพจากมันร้อนขึ้นมาก็คือเจริญเมตตาจิตพิจารณาถึงชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปปีนี้ก็ปีที่สามสิบกว่าปีแล้วนะของวัด มาบจันทร์ที่มาสร้างเนี่ยนะพวกเราก็ได้มาปฏิบัติกันก็เรียกว่าทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ก็ขอให้ตั้งใจในพรรษานี้จะสร้างความดี พากันสร้างความดีตลอดพรรษาขอให้เจริญในธรรมเจริญพร